สวัสดีครับกลับมากับผมแล้วนะครับ Elendi นะครับวันนี้ก็จะกลับมาเล่นเกม Amnesia The Dark Descent นะครับกับ Custom Story Price of Immortality นะฮะก็จากวิดีโอที่แล้วเราก็ติดอยู่หน้าประตูนะตอนนี้ผมสามารถเปิดได้แล้วนะฮะแต่ก่อนที่เราจะเปิด ไปประตูต่อไปนะเรากลับไปเอาของก่อนนะฮะเพราะว่าผมไม่รู้เป็นอะไรนะฮะจะเริ่มใหม่เล่นใหม่หมดเลยนะฮะ ก็ตอนนี้ประตูก็เปิดได้แล้วฮะ <coughs> ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เราก็ไปห้องตรงนี้ฮะ ผมจะเข้าเหมือนเดิมฮะโอเค ไปเอาของตรงไหนเนาะตรงนี้ป่ะ จำไม่ได้นะฮะ โอเคนี่เปิดไม่ได้นะฮะจำได้ว่าต้องทำยังไง โอเคเดี๋ยวหาของก่อนนะอ๋อใช่ใช่ตรงนี้จะมีโน้ตนะ <coughs> โอเคเราก็จะไป ตรงนี้มีกุญแจ เล่นมาตั้งนานนะฮะเพิ่งจะเจอกุญแจใน เปียโนนะฮะ โอเคได้ glass jar มาฮะ โอเคไม่มีอะไรน่ากลัวฮะห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไร ก็ มีโน้ตให้เฉยฮะแล้วก็จะไปอีกประตูหนึ่งนะฮะ <coughs> เราจะกลับไปประตูก่อนหน้าฮะที่เราติดนะเราก็จะไปต่อเลยนะครับผม โอเคฮะ ไปแล้วฮะ ได้เวลาเดินทางเนี่ย โอเคฮะเปิดประตูฮะ ได้แล้วฮะโอ้โหประตูมันติดอะไรฮะ นั่นไงฮะติดแล้วฮะ <laughs> โอเคฮะไปประตูถัดไปฮะ เราต้องเปิดประตูให้ระวังนะไม่งั้นก็จะเจอปัญหาได้ โอเคฮะเปิดโหลดอยู่ฮะรอโหลดก่อนนะ ตัวอะไรวะน่ะ โอเคฮะซ้ายขวาซ้ายกับตรงนะไม่ใช่ขวานะไม่มีตะเกียงนะฮะ ตัวนี้แลนเทิร์นนะ <coughs> เราต้องการตะเกียงฮะเราจะเอาตะเกียงนะ ตัวสวย เอาตามตัวสวยไปฮะ อะไร รู้นะฮะเราจะตามตัวสวยไปหรือเปล่า เอ้า โอ้ Elendi เอาตัวสวยเป็นไร ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้เราเดินไปอยู่ดีมีใครมาทำร้ายเราก็ไม่รู้ Elendi ต้องช่วยเราประกอบร่างไหม ช่วยได้ไหม Elendi ก็ได้ ว่าแต่ให้ช่วยไงล่ะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกเดี๋ยวจะพาเดินทัวร์ละกันพอดีว่าข้างหน้านี้จะเป็นทางไปเอาตะเกียงนะ Elendi แต่ต้องระวังหน่อยนะเพราะเมื่อกี้มีคนมาทำร้ายฉัน Elendi ต้องระวังตัวเป็นพิเศษ เข้าใจไหม Elendi ครับครับ โอเคเป็นคนดีนี่นะ โอเคเปิดประตู Elendi เรารู้สึกว่าข้างในน่าจะไม่มีอะไรน่ากลัว เดินเข้าไปเลย Elendi โอ้ Elendi เราขอโทษนะที่เราทำลายนายเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆแต่เราคุมตัวเองไม่ได้ ว่าแต่ทำไม Elendi ถึงเดินช้าล่ะ ก็แบกมึงนั่นแหละครับกูเลยเดินช้า งั้นแล้ว Elendi งั้นไม่เป็นไรแล้วเราจะเฝ้าทางเข้าให้เอง เดินเข้าไปเลยข้างในไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก ครับเราเชื่อ ไม่มีอะไรจริงๆนะไม่มีหรอกนะ Elendi โอเคค่อยไปฮะ โอเคเขาค่อยไปฮะเราไม่อยากวิ่งนะเราจะเจออะไรขวางหน้าอยู่ ห้องนี้เข้าได้ก็เข้าฮะเฮ้ยเจอตะเกียงแล้วฮะ ฮ่า เรามีแสง เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงมาจากทางนี้นะ ทางน้ำฮะ เราต้องใช้ทางน้ำเป็นประโยชน์นะทำอะไรเราไม่ได้ฮะ รู้สึกมันจะเดินมาถึงนี่แล้วนะ โอ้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  โอ้ อ้าวตายเลยเหรอตัวอะไรวะ ตัวที่ฆ่าตูดสวยหรือเปล่าวะ โอ้แท้มาปุ๊บตายเลยไหม เคลียร์ใหม่ฮะ ใหม่เอาใหม่เราต้องหนีมันนะฮะ มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นนะ รีบหนีฮะ โอ้โอ้เราจะออกไปไงวะเดี๋ยวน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 ะ ซ้ายขวาหน้าหลัง มา เฮ้ยใช้นี่ลองใช้นี่ดู อ่ะโอ้ หลบถังฮะหลบใต้ถังฮะมันไม่เห็นแล้วฮะ อ้าว หลบก็ไม่ได้ ตัวอะไรวะเนี่ย ประตูมันเปิดไม่ได้ แล้วจะให้กูไปไหน นั่นแหละคือคำถามฮะ ต้องคิดนะ เขียใจเย็นๆนะ หากุญแจฮะ เฮ้ยเจอแล้วอะไรนะ เอาเจอแล้ว เฮ้ยไปดิ โอเคโอเคโอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อ๋อไม่นะ no จะผ่านไหมเนี่ย อะไรจะขนาดนั้น ปลาเถื่อน เคลียร์ใหม่ฮะเรารู้แล้วฮะ เอ้ามันกลับมาเป็นเดิมเลย <laughs> เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเปิดได้แล้วฮะ แล้วกูตันตัวเองเนี่ยนะ เราดึงไม่เป็นฮะผมดึงขึ้นไม่ได้ โอเคได้แล้วฮะไปแล้วกูบ๊ายบาย <laughs> รอดแล้วฮะไม่ได้อย่างที่คิดนะตายประมาณ 2-3 รอบ โอเคเราจะลงมาในส่วนของใต้ดินนะฮะเราไม่รู้ว่าตัวอะไรไล่เรานะ <laughs> เชิงมืออะไรอย่างนี้ เคเราบาดเจ็บนะฮะ ฮิวตัวเองฮะ เวลีกูดเนี่ยเยี่ยมนะตอนนี้ไม่มีอะไรนะฮะไม่มีอะไรน่ากลัวค่อยไปฮะ ไม่มีน่ากลัวจริงๆเห็นไหมครับ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมเอ่ย เราอยู่ส่วนไหนของโลกวะเนี่ย เฮ้ยก่อน ว้าวทางน้ำ โอเคมี tinder box อยู่ตรงนี้ อู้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 ใจเย็นจ้ะ น่ากลัวนะมันสว่างเกินไปฮะ โอเคไม่มีน่ากลัวฮะโอ้โห ถล่มใส่หัวกูไหมเนี่ย เฮ้ยเราดันของได้ตรงนี้ได้ฮะแล้วเราจะไปไงเอ่ย ถามนั่นแหละคำถามฮะ ข้างบนอ๋อเจอแล้วฮะนั่นไงฮะนั่นไงฮะ ในขาดนะว่าแต่เราจะต่อขึ้นไปไง ฮะ โอ้โห แม่งแขนแม่นาค ฮ่า ถึงแล้ว ฝีมือ กูจะขึ้นไงโอเคได้แล้ว โอเค ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยนะ เสียงอะไรของมัน หลอนเรานะ โอเคตรงนี้ถังน้ำนะมีศัตรูคู่อาฆาตผมอยู่ฮะ หลีกไป หลีกไป โอ้โหนี่มันทำบาร์ไว้แบบนี้ด้วยเหรอต้องทำมาเพื่ออะไรเนี่ยไม่เข้าใจนะ โอเคเราต้องต่อตัวขึ้นไปฮะตะเกียงเราใกล้จะหมดลงไปทีนะ เนี่ยต้อง save ตัวเอง เราจะถึงมัน โอเคเราจะต่อตัวขึ้นไปฮะได้แล้วฮะรอบนี้ได้ชัวร์ 100% นะ เยี่ยมไปเลยฮะตรงนี้ทำไมต้องมีอะไรมาขวางด้วยผมไม่เข้าใจฮะ
เอาเวรกรรมติดนะ ล็อกนะ ถ้าเต็มที่เลยฮะ โอเคเราจะปีนกลับขึ้นไปฮะ เราจะไม่ใช้ถังน้ำฮะ เราพยายามจะไม่ใช้ฮะ <coughs> โอเคฮะโอเคฮะ ขึ้นอะไรฮะเราก็จะกลับไปที่ก่อนหน้านะฮะที่ทางแยกที่เราผ่านมา มันคงจะรอเรานะฮะ โอ้โหมีคนนั่งอยู่ฮะ เราทำอะไรอยู่ตรงนั้นนั่น น่าจะตายแล้วฮะ โอ้โอ้โอเคฮะไม่มีอะไรนะ เขาเป็นอะไรของเขาฮะ มีโน้ตด้วยฮะ I have a monster ฮะ คำสั่งเสีย my last word ตรงนี้มีค้อนนะ stone hammer โอ้โอ้โอ้ ทุบประตูเลยฮะกูไม่ไปทางนั้นนะโอ้เวรกรรม บังคับให้กูไปด้วยฮะเยี่ยมนะ โอเค <coughs> เพราะว่าเราคงจะไม่เจออะไรนะ โอเคไม่มีน่ากลัว โอ้ยร้อนนะ โอเคเราจะเอาค้อนทุบตรงนี้ฮะได้หรือเปล่า <laughs> พอแล้วฮะ ขึ้นไปฮะสู่ทางออกฮะ โอ้ยรอดตายฮะเราตกมาข้างล่างเพื่อหนีผีอะไรก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็ตูดสวยก็คงเฝ้าประตูต่อไปฮะ <laughs> โอเค โอเคมีโน้ตตรงนี้ด้วยฮะ อย่าไปไม่อ่านนะคอนเซ็ปต์ผมฮะ โอเคนี่จะเป็นห้องที่เราผ่านมานะฮะไอผีตัวนั้นจะไปแล้วแหละฮะ เราจะเจออีกรอบนึงก็ไม่รู้นะเราต้องค่อยๆไป อันนี้น่าจะไปได้นะ ตูดสวยมึงจะเฝ้าประตูอยู่ป่ะฮะไม่เฝ้าแล้วฮะหนีแล้วฮะ ไปไหนของมันนะผมไม่รู้นะโอเคตรงนี้มีกล่องนะ ไม่มีอะไรฮะ เปิดประตูไปฮะ นี่เป็นเส้นทางของตูดสวยนะ สวยน่าจะอ๋อตูดสวยยังเฝ้าอยู่ Elendi เกิดอะไรขึ้นแล้วตูดสวยไม่รู้เหมือนกันนะตอนเมื่อก่อนหน้านี้เรากำลังเฝ้าหน้าประตูอยู่แต่อยู่ดีก็มีเสียงอะไรก็ไม่รู้แปลกประหลาดที่มันก่อนที่มันจะตัดตัวเราขาดครึ่ง ได้ยินเสียงเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาอยู่ที่นี่เลย แล้วเห็นตัวไหมไม่เห็นเลยเป็นเงาดำๆเราก็ไม่เห็นอะไรชัดๆหรอกนะ ดูสภาพเราสิร่างกายเราคงจะสมบูรณ์มากเลยใช่ไหมล่ะ Elendi ก็ไม่หรอกโอเค รู้สึกว่า Elendi จะเดินช้าเหมือนเดิมเลยนะแต่เกียร์มาแล้วยังล่ะ
ดีมาก Elendi เอางี้ละกันเดี๋ยวฉันจะเฝ้าตรงนี้ให้ Elendi ไปต่อนะ
ครับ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  โอเคนะมันจะบล็อกทางไปด้วยนะ โอเคไม่มีอะไรฮะใจเย็นๆนะ ใจไปฮะไปครับ ใจกัน โอ้โห ตัวอะไรวะ ต้องตามมันไปใช่ไหมเนี่ยโอ้ ใจกัน ตามไปฮะ ตามไปไงวะเนี่ย ดูแบบนี้กูคงตามไปได้นะ โอเคไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะมันต้องมีอะไรสิ ข้างบนไม่มี มาทำอะไรวะเนี่ย ตามมันไปไม่ได้นะอ๋อเจอแล้วเจอ เลเจน ไม่ได้ combine doesn't work does not work ฮะ รวมกันไม่ได้โอเคครับวิ่งกลับไปฮะ กลัวมันจะวิ่งตามหลังเรานะฮะ เรารีบวิ่งหนีฮะ
Elendi เป็นไงบ้าง
ไม่มีอะไรน่ากลัวลุงก็เฝ้าตรงนี้แหละ เป็นลุงตั้งแต่ตอนไหนวะ <laughs> ก็ไม่รู้นะก็มั่วๆไปงั้น เปิดได้ โอเคฮะเยี่ยมนะเปิดได้นะในครั้งเดียวนะ ต้องทำอะไรผมไม่รู้นะฮะอ๋อเก็บตะเกียงฮะน้ำมันจะหมดนะ โอเคฮะประตูทางนี้ไปได้หรือยังเอ่ย ไปไม่ได้ฮะ โอเคคอมไบน์ฮะมารวมกันนะอ๋อฮะเราเอาไปตีตรงนั้นฮะ ห้อง ตู้ล็อกอะฮะผมจำไม่ได้มันคืออะไรเนี่ยถ้าจะเป็นห้องฝั่งทางซ้ายนะ โอเคยอดเยี่ยมนะ <coughs> เราจะเข้าไปข้างในนะแล้วก็ทำลาย โอเคเข้าไป ปุ๊บฮะแล้วก็เข้าไปห้องเก็บของ ห้องลับฮะ แน่รอบนี้ใช้ไม่ได้ผลหรอกนะจ๊ะ <laughs> เคทำลายด้วยค้อนนะ ได้กุญแจ laboratory key น่าจะเป็นห้องทางฝั่งซ้ายมือนะเอ้ยทางขวามือนะถ้าหันหน้า โอเคเราก็จะออกไปฮะ เยี่ยมเลย <laughs> โอเคเราจะเป็นห้องทางซ้ายนะเราก็จะเปิดประตูอย่างระมัดระวังเหมือนเดิมนะฮะ เปิดอย่างระมัดระวังฮะ น่าจะผลักเข้าไปฮะใช่แล้วฮะเยี่ยมเลยฮะโอ้โหเราจะไปของ laboratory เนี่ย ห้องแลบนะ ไม่รู้จะเจออะไรน่ากลัวป่ะนะ ต้องรอดู มาปุ๊บมันก็มืดเลยฮะโอ้โหมีควันเขียวด้วยฮะ หมอกควันสีเขียวฮะ คิดว่าน่าจะไม่มีผีอะไรน่ากลัวนะโอเคเราต้องทำการรวม ใส่ยานะคิดว่า เยี่ยมฮะ ingredient น่าจะเป็นไอ้นี่ฮะเอาไม่ได้ฮะ ไม่ทำงาน มีตรงนี้ด้วยฮะอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ no <laughs> ซากหนูตาย เซบาสเตียน insert blood into the extraction machine add reagent into the blood อ๋อ place ceramic container วางเซรามิกเนี่ย นี่ไงฮะเจอแล้วฮะ chemical container นะใส่ลงไปฮะ ปุ๊บเรียบร้อยฮะ วางchemical ฮะ แล้วก็สับสวิตช์นะ เรียบร้อยฮะได้ยามา ไวเท่ฮะ ไม่รู้มันคืออะไรนะแล้วเราจะออกไปข้างนอกแล้ว ไม่มีน้ำมันให้เรานะ โอเคอย่าไปกลัว เราจะเปิดประตูระมัดระวังนะจะไม่ดันประตูฮะเรียบร้อยฮะ ออกมาได้แล้วฮะเราก็จะออกไปฮะ น่าจะเป็นประทางนี้ฮะ เราจะออกไปสู่ข้างนอกฮะสู่อากาศข้างนอกกันนะ อ่ะอ่ะอ่ะ ฮ่าฮ่า เปิดประตูไปฮะเรารอดตายแล้วฮะ ยังไม่จบอีกเหรอ So you are here again. You are lost. Bastard and have died because of you, Annabelle. Calm yourself, boy. This is, what are you talking about? You promised to help her. So we can. เธอไม่เห็นด้วย อะไรนะ เธอปฏิเสธ <laughs> เธอปฏิเสธที่จะไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป แล้วอะไรขึ้นแล้วเธอตายหลังจากเธอตาย เธอก็ตายไงล่ะ <laughs> โอ้พระเจ้าเซบาสเตียน หลังจากนั้นพยายามจะแขวนคอตาย แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อ ฮะ บักเทาฮัม โอเคแล้วไงต่อ ออกไปไม่ได้ฮะ นี่ไงฮะ แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อล่ะ Now boy, you make a choice whatever you wish to live die or forget. Take this liquid and keep either one of physical form deep in your subconscious. What should I choose?
กูตัดสินใจแทนมึงไม่ได้
แล้วก็จะกด
กูเลือกได้มากกว่าหนึ่งไหม
You I merely provide.
ผมรู้จะอะไรดีนะฮะ สีเขียวฮะสีนี้สวยฮะ พิษฮะน้ำมาคัดฮะแล้วก็ไว้ อ่ะเอาไปให้หมดนะผมไม่แคร์ ผมโลภมากฮะ ผมจะไปไหน <laughs> โลภมากฮะ โอเคเราอยู่ที่ไหนนี่ The thing up there that's me นั่นคือตัวกูเหรอใช่ You stay this way depending your choose. อ๋อให้เลือกชะตากรรมตัวเองนะ ทำอะไรก็ทำนะทีนี้ อะไรก็ได้นะ นั่นคือตัวเราฮะ Did heal my physical body revive my physical body เนี่ย ทำให้ฉันลืม
แล้วชุบชีวิตกูขึ้นมา <laughs> มองอะไร
นะ
แล้วฉันไม่ฉันลืมซะ <laughs> กลับกันเถอะ
กลับประตูสวรรค์ เรียบร้อยฮะ Everything was a no display my name. I undid the shackle. The wood on my arm healed immediately. I knew nothing. I knew this was wrong. I tremble in fear, as I would have to live as a god amongst mortal men. โอเคฮะก็จบไปฮะสำหรับ Price of Immortality นะก็ถ้าชอบไหมก็กดไลค์แล้วกันนะครับหรือว่าถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างเลยนะ ถ้าอยากติดตาม Amnesia The Dark Descent กับ Custom Story ต่อก็ Subscribe นะครับผม วันนี้ก็ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับก็จบไปแล้วนะครับ I long to believe in immortality. I shall never be able to bid you entire farewell. โอเคครับเจอกันครับ สวัสดีครับผม